หยอกกันไปแล้วพี่น้องหยอกกันไปแล้วบัดนี้ เอ้ยตายตายไอ้ตายแล้วไอ้ตาย ไอ้ตายเลยตายแล้ว
สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชร พี่น้องที่ได้เห็นนี่คือบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่จังหวัดขอนแก่นก็อยู่บ้านอยู่แล้วน้องพลอยน้องเพชรกับบ่ไกล ก็เดินทางไปขึ้นเวทีนำป้าปาบอยนะครับช่วงนี้คันมีโอกาส การแสดงคันบ่ไกลบอยก็สิพาน้องพลอยนะครับน้องเพชรไปขึ้นเวทีนำให้แม่แม่ป้าป้าทุกคนได้เบิ่งได้ชมความน่ารักของน้อง เพชรกับน้องพลอยนะครับบรรยากาศบนเวทีก็คือพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่ละหลังจากนั้นนะครับ กลับมาบ้าน ช่วงเช้ามื้อเช้านี่ละเพิ่นได้เจอกับซอแอน น้องเพชรนี่ตื่นพอดีแต่ว่าน้องพลอยนี่บ่ทันได้ตื่นก็เลยอยากให้พี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศเช้านี้นะครับ
วันนี้มีแม่ หนูไปอะไรมา บอกแม่ก่อน
ไปลำ
หนูไปทำงานมาค่ะ ไปทำงานช่วยคุณพ่อค่ะ แต่หนูไม่พูดอะไรเลย2-3 วันแล้ว มีแต่น้องพลอยพูด เด้อเออน่ะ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  ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว เขิน เขิน
นอนไปนี่ตื่นไปนี่
ตื่นนอนทั้งหมด มามาลงมาแม่
แอนอรดีมาพอกัน เขาก็ดับเคียง อีแม่คือกันมาหั่น อีแม่อยู่ในผ้าห่ม
ถามสัญญาณดี
มีญาดับเคียงข่อย
ยังไม่ได้ลงเป็นยังดับรถ
ว่ามันข่อยลงแล้ว
เป็นบ้าอย่างดับรถดับรถแล้วก็ถอย
ดับเคียงดับรถข่อย
ถอยแล้วก็ดับดับแล้วก็สตาร์ทมาอีกแล้วก็ย่างลงมาสอดลงมันบอกคือบอกกระเป๋า เราไม่ได้ลงมาเที่ยว ไปเปิดไมค์มัน
เขียบ
สามเที่ยวรวด
เขียบให้อีแม่หันแจบ่ออก
มาลงมาลูกแล้ว
คนว่าถามมีจวงในกระสือ
มามาเอา
ก็จะตี
เอา
ฉันอย่างนี้หนึ่ง
มามามาเร็วมาเร็ว
เรื่องอีหยังสักอย่างหนึ่งอะ
โมเจ้าถามไปว่าลงรถไป
เมื่อนเลยเป็นบอ
กอดกันสิ
เออจำไว้ จำไว้เลย
นั่นแหละ
อาดไม่ใช่ อาดมันน้ำมอก
อาจกำลังเคลียร์เงินให้ แม่ครัวมั้ง
จีฮอดมังหัน ย่างขึ้นไปเหี่ยว
เขาก็เตยแล้ว นี่ดิมาแล้ว
อุ้ย ต้องพ้อยดิ
ผมพ่อยหลับ
ตื่นแล้วล่ะ
ผู้นี้ตื่นบ่ให้เลยนั่งนั่งมาผู้เดียวเลยยายบีบ่ได้มานำเด็ก
ที่
มันตลอดแต่ว่าขึ้นรถรับ
อีหลานนางมาน้ำอีพ่อขับรถมา
แม่นนั่งข้างพ่อเลย
นั่งรถเบนซ์ติ
ยายก็เอาหนมพ่ออยู่ทั้งหลังพุ่น
เก่งแท้
นั่งคนเดียวเลยมาคนเดียวก็พอ
เก่งจังเลย
พอหรือยัง
ยัง
พอหรือยัง
ยัง
มา มาไหนมามา อีมาอยู่
โอ้
ไอ้อีกบ้านี่เอ๊ะ หนูไม่ง่วงเลย
นอนทั้งหมดดิ นี่ยังไม่ได้หรอพ่อ
เห็นไหม
โอ้ยแม่นอนน้ำแน่
นอนนอน
โอ้ยแม่นอนน้ำแน่
ปวดขึ้นเลยตื่นเลยวันนี้
นอนนอนนอน
พ่อนอน เอ้า
นอนนอนลง นอนลงสิครับ
เป็นแบบง่วง
ง่วงง่วง
ใส่สมยิ้มเพื่อแท้ โอเค หอมหอมยังหอมพี่พลอย
หอมนี่หอมนี่หอม
หอมพี่พลอย หอม
โอ้ยตกใส่คอ
เอ๊ะ
เอาลูกลูกตบดากตบดากเร็ว ตบดาก ตบดาก แล้วมันเห็นใจไหมกองคน
มื่นตาแม่มื่นตา สาวหมอลำจีเนี่ย
สาวหมอลำ มื้อนี้เอิ้นฮอด
เดี๋ยวไป
มื้อนี้เอิ้นฮอดยาโอ
เดี๋ยว
เรียกยาโอหน่อยโอมาเลยแบ่งเงินแบ่งพันเลย
วินาทีที่เขาเห็นกันเขาทำหน้าตาอย่างไร
แอนอดีน้องมาซื้อมันก็นิ่งแต่ว่า
ตาก็เป็นอย่างไร
ยังลูก ไหนเนาะกันนอนลงกันเบิ่งพ่อเป็นนอนลงเออเอา
เด้
หมอกจวงหมอกจวงอ่อน มาห้องกับหมอที่หลาไม่ได้อีแมวไปรถตู้นู่นนะ มัมมัมบ่ หนูเอามัมมัมไหม อ่ามัมมัมมัมมา อ่ามัมมัมมัมมา
ปวดเมื่อยอ่ะ ปวดเมื่อย
ขวดม่วงขวดเหลือขวดเดียว แล้วอีกกล่องนึงอยู่ข้างในครัว
มีคนรัก
ยามคืนนะครับก็ไปเฮ็ดงานกับป้าป๋าบอย <laughs> ไปขึ้นเวที ไปเฮ็ดงานกับป้าป๋าบอยเช้ามากก็ได้เจอกับแม่แอนและนี่คือโมเมนต์นี่แหละที่อยากให้ได้เบิ่งได้ชมเบิ่งแล้วก็อมยิ้มไปนำ อยู่พร้อมกันถึง พ่อบอยแม่แอนน้องพลอยน้องเพชรนะครับโอ้ยหวังว่าพี่น้องเห็นแล้วคงสิมีความสุขไปนำกันกับโมเมนต์นี้นะครับ